ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการตามหาความจริงกับผมสุทินบัวตูมทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่สามทุ่มถึงสี่ทุ่มท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่หกเมษายน คนไทยได้มีโอกาสได้จัดงานเฉลิมฉลองวันจักรี ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ท่านขึ้นครองราชย์และเป็นผู้ที่สถาปนาราชวงศ์จักรีซึ่งและเป็นวันที่ก่อตั้งกรุงเทพมหานครคนไทยทุกคนระลึกถึงคุณงามความดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านแห่งราชวงศ์จักรีนะครับโดยที่งานวันนั้น มีภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เรา จะนำมาสู่ท่านผู้ชมมีโดยมีท่านประธานหม่อมเจ้าปุษาสวัสดิวัฒน์ประธานในพิธี นายแพทย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์ธีระรามสูตร ด็อกเตอร์สุริมาศสุทธิสัมพัฒน์ท่านเป็นประธานจัดงานในวันนั้นจัดที่วัดมหาธาตุท่านผู้ชมครับรายการตามหาความจริงได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ผู้ชมได้ร่วมกันฉลองและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของราชวงศ์จักรีขอเชิญชมครับ
กันนะครับขอให้ทุกท่านได้สาธุพร้อมกันนะครับสาธุ สาธุสาธุ
ต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ฝ่าพระบาทเสด็จมาเป็นองค์ประธานงานในวันนี้ เกล้ากระหม่อมรู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทรงพระเมตตาเสมอมา และได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานในวันนี้ และขอกราบขอบพระทัยฝ่าพระบาทเป็นอย่างสูง พร้อมทั้งขอกราบทูลต่ออุปสงค์การจัดงานรับสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสนับสนุนงานกำจัดโรคเรื้อน ในประเทศไทยมากว่า ห้าสิบ ปี ได้ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคเรื้อน และให้ทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้าที่บิดามารดาเสียชีวิตด้วยโรค มาโดยตลอด ซึ่งคณะกรรมการมูลนิธิราชประชาสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคเรื้อนและโรคเอดส์ ดังกล่าวต่างก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้ ในวโรกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิราชพระอภิธรรมประเทศไทยและ สมาคม วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ สวปอมสห้า ได้ร่วมกันจัดงานบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันจักรี ซึ่งตรงกับวันที่ หก เมษายนของทุกปี จึงถือได้ว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของปวงชนชาวไทย ที่จะได้มีโอกาสระลึกถึง อดีตองค์บูรพมทันตฝ่ายจตุปัจจัยไทยทานพร้อมทั้งถวายภัตตาหารเพลแก่พระราชาคณะ และพระสงฆ์ที่มาร่วมประกอบพิธีครั้งนี้ด้วย ในวโรกาสอันเป็นมงคลฤกษ์เกล้ากระหม่อมขอประทานกราบทูลเชิญ พระบาท ทรงเป็นองค์ประธานฝ่ายพระหัตถ์และพระเดชพระคุณธรรมสุธีอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุผู้ว่าราชรังสฤษฎิ์ เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ ร่วมกันกล่าวพิธีเปิดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติวันจักรีในครั้งนี้ กราบนมัสการและกราบทูลเชิญ แล้วแต่จะโปรด ทรงนำเศรษฐกิจพอเพี
ตามพี่ยอดชายเมฆสุวรรณไปด้วยนะครับ ไม่รู้เคยเคยไปแล้วหรือยังครับ อ๋อนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าท่านได้ รับ โล่เกียรติคุณนะครับในฐานะเป็นประธานโครงการและผู้บริหารโครงการฝึกอบรมนักเผยแผ่พระอภิธรรมนะครับจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและก็ได้สำเร็จปริญญาเอกนะครับหรือว่าดุษฎีบัณฑิตทางพระอภิธรรม ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้หญิงและก็เป็นคนไทยคนแรกของมหาจุฬาที่ได้รับการ ประกาศปริญญาเอกทางด้านพระอภิธรรมแต่ผมเองจบมหาจุฬายังไม่ได้จบอภิธรรมปริญญาเอกเหมือนท่านนะฮะเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ใฝ่ในการศึกษาพระอภิธรรมและก็มีศรัทธาแรงกล้าจึงเป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ให้กับท่าน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจึงได้ มอบ เรียกว่าสิ่งที่เป็น เกียรติคุณที่ยิ่งใหญ่ให้กับ ท่านดร.ปรมาส สิทธิสมภารนะครับในฐานะผู้นำคุณครูของพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดทีเดียวครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับและนอกจากนี้ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าท่านได้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยการเปิดการเรียนการสอนพระพุทธธรรมอีกตั้งหกแห่งทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล ก็คือที่พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับโดยเปิดสอนทั้งห้าชั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นต้นจุลอภิธรรมมิกตรีจุลอภิธรรมมิกโทจุลอภิธรรมมิกเอกนะครับชั้นกลาง มัชฌิมะอภิธรรมมิกตรีมัชฌิมะ ที่สัมสโต ทุกวันอังคารและทุกวันพุธราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านพลเอกจรัญ ชลวนิชนายกสมาคมวิจัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานสมาคมสภาองค์กรพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ท่านดรสุริมาศสุทธิโสภา ประธานมูลนิธิพระพิธรรมประเทศไทยและประธานจัดงาน ท่านผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ผมดรประสิทธิ์บุตรศรีผู้อำนวยการสถาบันศูนย์สมเด็จชาวพุทธแห่งประเทศไทยขออนุญาตในฐานะผู้พิธีกรครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เนื่องในวันมหาจักรีได้เวียนมาบรรจบครบอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ ท่านประธานในพิธี ตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติก็ได้มาร่วมกันณ มณฑลพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว